ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor อีกครั้งครับ วันนี้เป็นการนำเสนอแผนการลงทุนในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการต่อเนื่องกันเลยครับ จากคราวที่แล้วผมได้พูดถึงแผนผสมหุ้นทวีไปแล้ว วันนี้ถึงคิวของแผนสมดุลตามอายุของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกันครับ หลักการในการลงทุนของแผนสมดุลตามอายุเนี่ยคือเป็นการผสมสินทรัพย์ลงทุนหลายๆอย่างอยู่ในแผนเดียวกันครับ เช่นเดียวกับแผนหลัก เช่นเดียวกับแผนผสมหุ้นทวีเลยนะครับ ซึ่งหากใครยังไม่เข้าใจว่าการผสมสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยมีเหตุผลและหลักการอย่างไรเนี่ยผมแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปของแผนหลักก่อน เพื่อจะได้เข้าใจในหลักการผสมสินทรัพย์และกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับ มาพูดถึงแผนสมดุลตามอายุกันครับ แผนนี้เนี่ยมีหลักการในการจัดสินทรัพย์ในหลักการที่เรียกว่ายิ่งอายุน้อย ระยะเวลาในการลงทุนหรือระยะเวลาเกษียณอายุเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเนี่ยเขาจะผสมสินทรัพย์เสี่ยงสูงมากครับ เพื่อเน้นสร้างผลตอบแทนที่สูงในระยะยาวครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มรับราชการไปจนอายุเราเนี่ยมากขึ้น ระยะเวลาการลงทุนหรือระยะเวลาเกษียณอายุเนี่ยก็เหลือน้อยลงใช่ไหมครับ เขาก็จะผสมสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ยลดลงลดลงลดลงและเพิ่มสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับ เพื่อเน้นความมั่นคงของเงินลงทุนและผลตอบแทนครับ จากข้อมูลในเว็บไซต์กบข.นะครับ ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยสัดส่วนของการลงทุนแผนสมดุลตามอายุเนี่ยมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สาม แบบนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับอายุเกษียณของข้าราชการคนนั้นๆ ก็คือมีแผนสมดุลตามอายุที่สำหรับข้าราชการเกษียณอายุ หกสิบ ปี หกสิบห้า ปี และก็ เจ็ดสิบ ปีครับ ผมขอยกตัวอย่างแผนสมดุลตามอายุของข้าราชการเกษียณอายุ หกสิบ ปีละกัน เพราะผมเชื่อว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ของข้าราชการนะครับที่จะเกษียณที่อายุนี้นะครับ การจัดสัดส่วนการลงทุนของแผนสมดุลตามอายุของคนที่เกษียณอายุราชการ หกสิบ ปีเนี่ยนะครับเขาจัดสัดส่วนอย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อว่าผู้ลงทุนหรือข้าราชการคนนั้นเนี่ยอายุยังไม่เกิน สี่สิบห้า ปีเนี่ยเขานะครับจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในหุ้นให้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ลงทุนในตราสารหนี้หรือเป็นพวกตลาดเงินพวกเงินฝากเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นครับก็ค่อยๆปรับลดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ยลงเรื่อยๆนะครับ จนตอนเราเนี่ยอายุได้ ห้าสิบ ปีเนี่ยจะเหลือปรับแผนเทียบเท่ากับแผนผสมหุ้นทวีครับ คือสินทรัพย์เสี่ยงสูงพวกหุ้นอสังหาทองคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงต่ำเนี่ยพวกตราสารหนี้เงินฝากเนี่ยก็จะมากขึ้นครับ เป็นเทียบเท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน จากนั้นครับก็จะเริ่มปรับลงเรื่อยๆอีก ลงเรื่อยๆอีก ลงเรื่อยๆอีกครับ จนตอนเราจะเกษียณครับ จะเหลือลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกเงินฝากเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเน้นความมั่นคงของเงินลงทุนแล้ว ตามสถิตินะครับ ผมเชื่อว่าแผนสมดุลตามอายุเนี่ยเราสามารถคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวของแผนเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ แล้วก็แผนสมดุลตามอายุเนี่ยเหมาะสมกับใครบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าเหมาะกับคนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงสินทรัพย์ในการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ อย่างที่สองคือผู้ที่ต้องการเลือกแผนการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนที่สูง แล้วก็รับความผันผวนในการลงทุนได้ในตอนที่อายุยังน้อยๆครับ แล้วก็ให้ปรับความเสี่ยงในการลงทุนให้เองแบบอัตโนมัติครับ โดยที่เมื่อเราแก่ขึ้นเนี่ยแผนเนี่ยก็จะค่อยๆเสี่ยงลดลง ลดลง ลดลง จนมีความมั่นคงอย่างมากก่อนที่เราจะเกษียณนะครับ แล้วถามว่าแผนนี้เนี่ยเหมาะกับข้าราชการที่เหลืออายุเกษียณประมาณเท่าใด ผมตอบได้เลยครับว่าเหมาะกับข้าราชการทุกคนครับ สำหรับแผนสมดุลตามอายุเนี่ยผมคิดว่าเป็นแผนที่ดีเยี่ยมอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นการที่เรา take action ทีเดียว แล้วเราก็สามารถที่จะลงทุนไปได้เรื่อยๆ รออีกทีก็คือรอวันที่เราเกษียณเลยนะครับ เพราะแผนเนี่ยจะมีการปรับความเสี่ยงอะไรทุกอย่างให้สอดคล้องกับอายุราชการของเราเองนะครับ หากใครยังไม่มีแผนการลงทุนในใจนะครับ ขอให้มองแผนนี้เป็นแผนหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่กบขเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากนะครับในการออกแผนนี้มา เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาพูดคุยกันว่าแล้วถ้าเผื่อว่าฉันอยากจะจัดสินทรัพย์การลงทุนเองล่ะ ไม่อยากจะยืมมือกบขอยากจะปรุงแต่งด้วยตัวเองเลย จะมีหลักการอย่างไร คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ